ເກັບຍອດແບບດອກອັນນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດອກບັກນ້ອຍ ຊິເອົາໄປແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ຂະໜາດມາກເດ້ ເກັບໄປແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ພໍ່ເຖົ້ານີ້ວ່າໃຫ້ຕັດຍອດໝາກບວບ ເກັບເອົາຫຼອກມັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຕັ້ງກະຕ່າກ່ອນ ດອກຕົວໃດນີ້ຊິເອົານີ້ຄືມີແຕ່ຍອດດອກໝາກໃຊ່ລະ ຕາຍມີແຕ່ໝາກ ຕັ້ງກ້ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊິເກັບຍອດໝາກບວບ ເກັບຍອດບັກບວບໄດ້ນີ້ ຍອດບັກອື ບໍ່ແມ່ນຍອດບັກບວບ ສຽງລົດກໍດັງບຶນໆ ດັງບຶນໆ ກໍດັງບຶນໆ ພີ່ນ້ອງ ດັງບຶນໆ ກໍດັງບຶນໆ ເນາະ ເກັບຍອດໝາກບວບ ເອີ ໝາກອື ໄປໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ຕົວນີ້ໜ່ວຍເຫ່ຍລະ ຕັດເອົາກ່ອນ ໝາກອື ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ດອກ แต่ว่ามาผู้เดียว ใหญ่กว่าบ่ได้ จะได้จะมีแต่หมาก มีแต่หมากมีแต่หมากมีแต่หมากอ๋อ หลอกเนี่ย มันก็มีแต่หลอกแต่หมาก มันก็เก็บไม่ไล่จ้า มีแต่หลอกมีแต่หมาก มีแต่หมากมันสิได้ไหมพี่น้อง ก็บ่ได้เอาหลายดอกเอานิดๆหน่อยๆ ตัวนี้ก็มีหมากก็สิเอา ใส่แกงหน่อไม้ มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิเก็บเอาดอก ดอกก็แซ่บ ดอกมะอื้อ เก็บเอาดอกมะอื้อไปใส่แกงหน่อไม้ บ่เอาหลายดอกเอาพอใส่แกงหน่อไม้บ่อยากใส่หลายดอก เอาไปใส่แกงหน่อไม้เอาลงเอาหลายดอกพี่น้องเอ้ย ดอกมันนี่ใส่แกงหน่อไม้แซ่บ ติดใจติดใจ ติดใจซะแล้ว อืม หลายเติบเด้อพี่น้องนะ แนมหายอดบักอือดอกบักอือเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แนมหาหยังเด้อ ได้มายอดบักอือดอกบักอือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหยียบเครื่อง อันนี้ดิว่าจังไงตัวนี้ก็มีหน่วยสิเก็บตัวใดก็มีแต่หน่วยหลายเลยพี่น้อง หน่วยหลายหลายบักอือขนาดนะหน่วยได้ขนาด คืออะไรก็มีแต่ยอดแต่หน่วย ก็เลยบ่อยากกล้าเก็บดอกมา ดอกบักอือได้ไปใส่แกงหน่อไม้แดดร้อนมื้อนี้แดดท่วมเที่ยงเพลเพลแล้วโอ้ยมันก็จะเปิดเพลงก็จะไปปั๊บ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 ยอดนี่ก็หมากสองสามหมากพอตัวนี้ก็มีหมากพอตัวนี้บ่มีสิเอายอดก็บ่งามสิได้เอาผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้นำเก็บผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้นำเด้อพี่น้องตัวนี้ยอดงามแต่มันไม่หน่วยก็เลยบ่เอาย่านหน่วยมันบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เด้เอาตัวนี้ก็หมากมันผัวเราบ่มักผัวบ่มักหมากมาแกงใส่หมากมันถ้าบ่มักมักแต่ยอดมันเด็กยอดงามๆสวยๆยอดกับดอกมันเด้อพี่น้องเด้อยอดกับดอกมันเอาเลยได้ดอกนี้เนาะเก็บเอาดอกมานี่ดอกมันจะสิแกงแซ่บมาอันนี้ก็ฮักก็เริ่มเป็นพี่น้องหลายอยู่แต่ฮักยังน้อยอยู่เฮ็ดจั่งใดหมักน้อยมีหลายอยู่มันยังน้อยประมาณเดือนเก้าเดือนเดือนสิบพุ่นละเดือนข้อยพุ่นละเก้าข้อยสิบพุ่นละ ພໍລະ ພໍໄປໃສ່ຫຼາຍ ຍອດນີ້ກໍມີໜ່ວຍຢູ່ ເກັບເອົາຜັກຂະແຍງກ່ອນ ໂອ້ ນ້ຳຍັງເຂົ້າແຕະຕີນ ເກັບເອົາຜັກຂະແຍງກ່ອນ ດອກບັກບວບ ບັກບວບນ້ອຍມັນມີປະ ບວບນ້ອຍກໍຢາກໃສ່ຢູ່ ໂອ້ ໄປເອົາຂຶ້ນໄປເອົາໜ່ວຍນະກໍ ມີບັກບວບຊິໃສ່ ພໍວ່າໃຫ້ໃສ່ຈັກໜ່ວຍສອງໜ່ວຍນະ ມີຫຼາຍໜ່ວຍ ຂຶ້ນໄປເກັບບັກບວບນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນງາເທິງໄດ້ ເຫັນ ບໍ່ໄດ້ໄກມື <laughs> ຂຶ້ນມາເອົາບັກບວບພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາ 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 ນີ້ດິ ຄັນໄດໄກໄວ້ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນປະ ເອົາໜ່ວຍດຽວກໍພໍເລີຍ ເອົາໜ່ວຍດຽວນີ້ລະ ບໍ່ເອົາຫຼາຍລະ ມີຫຼາຍກໍບໍ່ເອົາຫຼາຍ ໜ່ວຍດຽວກໍພໍ ແຕ່ຄືປິດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຖືກ້ອງນີ້ຍັງນີ້ <laughs> ໂອ້ຍ ຊິຕີກ້ອງແລ້ວມັນນີ້ ໂທດພີ່ນ້ອງ ເອົາໜ່ວຍດຽວນີ້ລະພໍ ແກງບັກບວບ ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ໜ່ວຍດຽວກໍເຫຼືອເຟືອ ເອົາພີ່ນ້ອງ ດອກມັນງາມໆ ຖອຍລົງ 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 ແນ່ນີ້ມັນໄດ້ແນວມັນໄດ້ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ດອກບວບຍາວ ຍາວອີ່ຫຼີເດ້ ເປັນສອກ ດອກມັນກໍຊິເອົາ ດອກມັນກໍຊິເອົາໄປແກງ ດອກບັກບວບ ຂຶ້ນຊັ້ນສູງນະພີ່ນ້ອງເດ້ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນລົດລາຄາເຮືອນ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ລາຄາສີຂຽວ ສີຂຽວ ຫາລາຍລົງໄດ້ ໄປ ເປືອກຫັກ ອື ອື ປິດແຕ່สร้างตกลงละ หน่วยนั้นก็มีอ่อนๆ เอาไปแกงมื้อหน้า เอาแต่พอได้แกงมื้อนี้ก็พอละ ตกขันไดเด้อ <laughs> ตกขันไดพี่น้อง นี่ หนูหมวมยาว ไปแกงใส่หน่อไม้ หน่วยเดียวก็พอ ถือว่าโอเค เนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักขะแยงก่อน เก็บผักขะแยง อยู่ห่มอยู่เงาน่ะ ได้ผักขะแยงก็ได้พี่น้อง ตัดเมื่อวานนี่บ่ได้ตัดเบิดดอก จงมาใส่แกงหน่อไม้นำแน่ สีมือกับสีมือพ่อเฒ่าข้อย เฮ็ดแกงหน่อไม้ข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก ข้อยบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่า ผัวข้อยละมักแกงหน่อไม้ แกงนั่นแกงนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ละมักเฮ็ด ข้าน้อยบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเก็บผักให้ลาว ผัวเฮ็ดแต่ก็ได้ บ่แม่นข้อยเฮ็ดบ่เป็นได้ <laughs> แต่พี่น้องที่ว่า โอ้ยเมียนี่เฮ็ดหยังบ่เป็นบ่เป็นพี่น้องแต่ว่า ละมักเฮ็ดตู้นั้นละมัก เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหุงเฮ็ดแกง ข้าน้อยสบายอยู่ดอกเรื่องนี้นะ มีแต่ผัวเฮ็ด เราบ่ได้นิ่งใส่ดอก บ่แม่นข้อยบ่อยากเฮ็ดดอกเราบ่ให้ข้อยเฮ็ดดอกจั่งซั้น พอตู้ข้อยละมักเฮ็ดอ้อเฮ็ดออม แกงเฮ็ดหุง ก็จะว่าเมียบ่เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดแต่ข้าน้อยก็บ่เฮ็ด แซ่บคือกันเฮ็ดแกงหน่อไม้แกงหยังก็ แซ่บคือกันแต่ เราบ่สิ้นสุดในฝีมือเรา ผัวข้อยละมักแนวนั้น เฮ็ด ก็บ่ได้ติว่าเราเฮ็ดจั่งใดก็กิน เฮ็ดแซ่บคือกัน ก็จะเก็บผักเก็บหญ้าให้เราได้ได้ผักขะแยง เฮ็ดเป็นคือกัน แต่เราก็ อยากโชว์ฝีมือเราแบบนั้นน่ะ โอ้ยยอดจะเป็นมันงามพี่น้อง ยอดหมักบวบบางน้อยก็ บางทีจะแบบว่ามันแม่นเดือนเก้าเพิ่นว่าสิได้กินเดือนเออเดือนสิบเพิ่นว่าสิได้กินนี่ หลายดีนี่เก็บเอาดอกมันก็ ดอกมันขน้อยมากแกง ใส่หน่อไม้ หลอดไปหลอดมากับสวนเขาเลย เก็บหลอกมันพี่น้อง ดอกมักน้อย ดอกบวบเดียม เก็บไปใส่แกงใส่ลง เฮ้ยเป็นคือบ่ดอกงามเถอะ งามอะเดียวเหรอเดียวก่อน โอ้ย โอ้ยคือไปฆ่านี่วะ นี่ดอกจักสิเขาสิบ่อยากจะได้ละ มันก็เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กันบักใหญ่นะ ดอกมัน โอ้ยหมวกกระหอกครัวเลย ฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนฮ้อน เป็นยังใส่หมวกมันแดดฮ้อน แดดฮ้อนดีๆรอเลย ก็จะใส่ก็เลย พอละมันสิพักหลายกว่า อันนั้นน่ะเนาะพี่น้องกว่าดอกไม้นะเนาะ มันจักกี้จักตัวยามันก็ได้ พอดันพี่น้อง เราก็เอาใส่สุปุกสุปุอย่างนั้นปลูก ปลูกก็บ่บ่บ่ได้ที่กันหรอกแต่ว่าเป็นหยังคือว่าจีบกันบัดนี้นะ ข้างนอกก็บ่ฮู้ เจือเข้ากันเบิดเลย เบิ่งตีแนมไปทางหลัง จักอิหยังตัวอียา โอเค พักก็ได้พอแล้วล่ะ พอแล้วดอก ดอกบวบใส่จักหน่อยค่ะโอเคเลยเนาะพี่น้อง นี่ดอกได้ใส่แกงแซ่บ อยากสุดยอดบ่ดอกบวบขนาดก็ได้บ่ได้ใส่อีสังเพิ่น ก็ได้บ่มักใส่จังน้ำใส่นี่ นี่ ดอกมันแบบนี้นะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บขนาดมัก โอเคพี่น้อง กระตาบอกบอกก็พอเลย เก็บผักมาใส่แกง ถือว่าได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบเลย ฮะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อสิมาบายอยู่ใน ดังๆสวน อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง แดดแดดมันแดดดีจะคือ คือว่ามันมืดประมาณ ทางดังหมกพริก อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง บาย